คะ ใครคะเนี่ย นอนเต็มนี่เลยเหรอ อืมอ่ะเกา เกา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 ยังลูกเกาเกายังคะ เกา อะโวคาโดนะจ้าทุกคนวันนี้จ้ามีอะโวคาโดสุกแล้วจ้า กรีดแล้วก็ลอกออกแบบนี้นะจ๊ะ โอ้ไม่เคยกินแบบนี้ก็เลยไม่รู้นะทุกคน <laughs> นี่นะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย อะโวคาโดลูกยาวนะคะนี่พันนี้ อันนี้เราซื้อมา ซื้อมาสองกิโลนะคะ ตอนซื้อมายังไม่สุกพอสุกสุกพร้อมกันเลยนะจ๊ะทีนี้ทุกคนเอ่ย เขาบอกให้กินวันละลูกกินวันละลูกมันจะไม่เน่าเลยเนาะ <laughs> ทุกคน โอ้โหได้แล้วนี่จ้ะพี่น้องป้องไป นะคะลูกยาวๆอย่างนี้เลยเนาะ สวัสดีจ้าทุกคน Hello my friend good morning ทุกคน มาชิมกันแบบ หน้าสดๆเลยนะคะพี่น้องจ๋า อืมกาแฟใส่น้ำใส่มะนาวหนึ่งลูกนะคะ อะโวคาโดที่เราปอกเมื่อกี้นะทุกคนมาชิมกันเลยจ้ะ อืม อืม อืมรสชาติดีมาก อืม ทุกคน อืม เขาจะหนึบๆนะคะทุกคน อืม ลูกเดียวนี่คือ อิ่มแน่นอนค่ะทุกคนคะเพราะว่า ลูกใหญ่มากเลย อืม ดูขนาดอืม ตรงนี้โทรศัพท์เลย อืม ใหญ่มากพี่น้องจ๋า ซื้อที่ตลาดได้โลละ โลละแปดสิบบาทนะคะทุกคนถ้าสั่งแบบ ทางออนไลน์นะถูกมากเลยนะสามกิโลสองร้อยกว่าบาท อืม อืม อร่อยมันค่ะมัน แต่เมื่อกี้กินลูกนั้นพอท้ายๆเนี่ยเขาแบบว่ามีขมติดลิ้นนิดนึงทุกคน คนจำ โอเคนี่ชิมแบบนี้นะคะอันนี้แบบช็อกโกแลตนะ โอ้โหหยดแล้วทุกคน อืม อืมอร่อยอร่อย กินคู่กับช็อกโกแลตก็แซ่บอืม โอ๊ยหยด ทุกคน อืม อืม ต้องกินแบบนี้บีบใส่ตรงนี้ พอเจอหวานๆไปโอ้โห ใช้ได้เลยทีเดียว อืม อืม อร่อยมากเข้ากัน อืม ทุกคน อืม อร่อยอร่อย อืม ทุกคนเลอะเทอะนิดนึงนะคะขออภัยนะ อืม เลอะเทอะมือนะคะ ว่าเขาไหลนะ อืม อร่อยมาก โอเคทุกคน เลอะมือไปก่อนจ้าบ๊ายบาย ลองชิมดูค่ะทุกคน